มาครับแล้วกลับมาเจอในครั้งหนึ่งนะครับผมในรายการ FRS TV เนาะวันนี้ก็ มาตามสัญญานะครับผมมาตีไอ้บอสอีเวนต์นะครับผม Fiend Hunter เนาะผมอาจจะไม่ได้ไปถึงเลเวลสิบหรือว่าจัดทีมเก่งเหมือนคนอื่นเขานะครับผมก็ แต่ว่าผมก็มาลองเล่นให้ดูแล้วกันว่าเป็นแนวทางประมาณหนึ่งแล้วกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับว่าบอสเป็นยังไงนะครับผมส่วนใครที่ยังไม่ผ่านหรือว่า เอ่อต้องการการช่วยเหลือในการจัดทีมอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาใน Discord ผมได้นะครับผมมีคนให้คำแนะนำอยู่ครับผมเป็นพี่ไอรินะครับผมให้คำแนะนำแล้วก็ตัวผมเองด้วยนะครับผมอ่าสามารถเข้ามาให้ดู ไอ ดี หรือว่าอะไรก็ได้นะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ อ่า เรามาดูกันก่อนครับว่าบอสเป็นยังไงนะ ส่วนลิงก์ Discord อยู่ด้านล่างนะครับผมกดดูตรงนี้นะครับผมบอสเครื่องบินเนาะ เชื่อว่าหลายๆคนก็ตีกันไปแล้วล่ะนะครับผมอันนี้มันก็วันที่เนี่ยมันวันที่สามแล้วมันเหลืออีกสี่วันเองนะครับผมคนบางคนก็ถึงเวลสิบกันแล้วบางคนก็ ไปเท่าที่มากสุดเท่าที่จะมากได้ที่ผมบอกเนาะไปให้มากสุดเท่าที่จะมากได้นะครับผมบอสตัวนี้ก็แอบช่วยผู้เล่นใหม่ นิดนึงแต่ก็ทำให้ผู้เล่นใหม่เล่นยากนิดนึงเพราะว่าชุดน้อยนะครับผมอืม นะเรามาดูกันก่อนครับผมในส่วนของ condition ตรงนี้เนาะไอ้พวกสกง skill อย่างเงี้ย ผมว่ามันยังไม่ได้มันยังไม่ได้มีผลเท่าไหร่มันก็มีผลแหละแต่ว่าเราต้องดู skill ดีๆอย่างเช่น skill นี้นะผมอ่าสมมติ skill เนี้ยมันบอกว่าถ้าสมมติว่าอ่า บอสตัวเนี้ยเคยทำ damage กับกับ skill อะไรไว้ก่อนก่อนหน้านี้นะครับผมมันจะทำ damage แบบเป็นแถวยาวอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วทำให้ตายไปเลยนะครับผมเป็น instantly kill เนาะก็คือ เราจะมี trick ในการมาแก้มันนะครับผมในการทำให้มันติด condition แทน condition คืออะไร condition ก็คือเป็นสิ่งที่เพิ่มมาตรงนี้นะครับผมก็คืออ่ะสมมติว่า ไอ้ condition หนึ่งของมันเนี้ยนะครับผมก็คือ ถ้าเราเนี่ยทำ stack ไปเกินเจ็ดครั้งแต่น้อยกว่าสิบสองนะเกินเจ็ดครั้งหมายความว่าถ้าเราตีไปประมาณแปด chain เก้า chain อย่างเงี้ยสิบ chain สิบเอ็ด chain แต่ไม่ถึงสิบสองไม่เกินสิบสองเนาะ ก็คือบอสน่ะจะโจมตีเรานะครับผมเจ็ดครั้ง นะฮะแต่ว่าเขาจะเพิ่ม buff ให้เรานะครับผมคนที่โดนก็คือตัวเราที่โดนเนี่ยจะได้ attack แบบว่าตีธาตุอะแรงขึ้นอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ turn นะครับผมอ่าอันนี้ ก็อันนึงอันนี้ก็อีกอันนึงนะครับผมอันนี้ปีกแดงเนาะปีกแดงก็คือเวลาเรายิงไว้เรื่อยแล้วจะมีแบบตื้อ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 นะครับผมก็คือเราทำเอ่อ chain attack เนี่ยเกินสิบสองนะครับผมก็คือได้ที่สิบสองหรือมากกว่านะครับผมจะทำให้ เขาอะโดน damage แรงขึ้นนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สอง turn นะครับผมอ่าเหมือนมันเหมือนเป็น debuff เสริมแบบ debuff ให้ของบอสอะนะครับผมแต่ถ้าเราต้องทำตามเงื่อนไขนี้นะนะครับผมก็คือทำ chain ให้ถึงนะครับผมแล้วมันจะได้ไปนะครับ อ่าก็คือไอ้สอง condition เนี้ยที่ผมพูดถึงเนี่ยมันจะทำให้ไอ้ skill ไอ้ที่มาตีเราครั้งเดียวตายอันเนี้ยนะครับผมเปลี่ยนไปเป็นอันอื่นแทนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นต่อเลยนะตั้งแต่วันนั้นนะครับผม ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจะรอดไม่รอดนะ ส่วนผมว่า ปัญหาของผมตอนนี้น่าจะขึ้นอยู่ที่คอร์สนะเพราะคอร์สไม่พอนะครับผม คอร์สน้อยนะครับผมพอคอร์สน้อยแล้วมันก็จะมีปัญหานะ เอ่ ว่าตาแรกเนี่ยผมคอร์สไม่พอแน่ ผมต้องรอเล่นตาสองนะครับ แล้วซึ่งการที่จะผมต้องเล่นตาสองได้ผมก็ต้องทำให้ มันเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าไงอะถึง condition ของมันก่อนนะ โฟกัสไปก่อนเลยละกัน นะครับ
いや、はっ。
อ่า นี่ chain เจ็ด อ่า นี้มา turn สองนะผม turn สองเนี่ยต้อง ใส่เต็มละแดน่าต้อง buff นะครับผมตีธาตุเนาะ โฟกัสต้องเลื่อนขึ้นมานะครับ นี้ดาม damage ตีกระจาย damage เดี่ยว ไว้สุดท้ายเลยละกัน จะรอดไหมอ่า สุดท้าย อ่า นี้ อืม อ๋อ โอเค ผมว่าผม ให้เซเนตยิง อันนี้ buff ก่อนละกัน นะครับ ลองดูนะ ลองดู
受けてごらん。いや、スキャリはっ。
เนี่ยแค่ chain chain มันน้อยมันก็ จะยังไม่ติด condition อันอื่นนะครับผมแล้วก็ยังไม่ติด skill เนี้ยนะครับผมมันจะเนี่ยปกติมันจะขึ้นอันนี้เป็น next เห็นไหมครับเนี่ยแล้วผมผมโดน damage แล้วก็คือจะ เค โอ แน่นอนนะครับผมซึ่งถ้าหมูว่ารู้อยู่แล้วว่ายังไงเราก็ไม่สามารถทำทำถึง condition ได้หมายความว่าถ้า turn ต่อไปเนี่ยเราไม่สามารถทำ chain ถึงให้มันเปลี่ยนแบบ chain ถึงหกหรือสิบสองได้นะครับผมเราก็ต้องเอาตัวที่แบบ ที่โดน skill รอบที่แล้วนะครับผมเนี่ยตัวพวกนี้หลบแต่พวกผมโดนหมดเลยไงเพราะผมมั่นใจว่าผมทำถึงนะครับผมอ่าผมก็เลยเอามายืนไว้นะครับ แล้วก็ turn นี้เหรอ ก็เอาเป็น buff ละกัน ยืนหน้าแล้วก็น้องเวนตรงนี้นะครับผมอันนี้ปั๊บ โฟกัสขึ้นมานะครับผมอันนี้เป็น skill นี้นะ อ่า โอเคน่าจะประมาณนี้นะผมแล้วก็ขอดูอีกรอบ ได้ buff ปึ๊บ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  โฟกัส เสร็จปุ๊บโฟกัสเสร็จนี้ตีอันนี้ไปฟาดอีกรอบนึงแล้วก็ น้องเวนทาน่าแทงนะครับผมเดี๋ยวลองไปดูนะอันนี้เวลสี่นะ
受けてごらん。
มันยังไม่น่ายากเท่าไหร่ แต่มันก็ต้องคิดเยอะพอสมควรนะ
いや。
ตายไปเลย น้องยูริฟาด สี่จุดเก้าเอ็ม
わ、い、今の見た？
นะเมื่อกี้ อ่าประมาณนี้นะครับผมสำหรับบอสนะผมว่า ทุกคนน่าจะเล่นกันไปไกลกว่าผมมาละผมผมเวลห้าเองนะครับผม <laughs> จริงๆแล้วนะมัน ผมมาต้องทำตัวเพิ่มให้คอร์สมันพอนะแต่ว่า คอร์สผมมันไม่พอนะครับผมผมไม่ได้ไอ คือเซนิตผมยังไม่ได้บวกสามไงมันจะไม่คอร์สศูนย์มันเป็นคอร์สหนึ่งแต่ยิงยิงได้ทุกตายเฉยนะครับตอนนี้ถ้าผมว่าเราทำชุดเซนิตบวกสามแล้วเปิด potential อ่ะตรงเนี้ยมันจะไม่ใช่ เอส พี เลยนะครับเป็นจะยิงศูนย์ไปเลยก็คือไม่เสีย เอส พี นะครับผมลั่นๆบอกเลย
いや
มาครับ เดินสามของเรานะฮะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ยังยืนเหมือนเดิมได้ แต่ว่าต้องเอาไดอาน่าขึ้นมา แล้วก็ยูริไปไปฟาดนะครับผมเอามารับ damage อะ เอาตัวขึ้นมารับ damage ข้างหน้าเพราะว่า ไอ้ condition นั้นนะครับผมที่บอกว่าถ้าสมมติว่าเราโดนโดนตีเนี่ยนะครับผมมันจะได้ buff เพิ่มอะเนาะ โฟกัสนะครับผมขึ้นมา เนี่ยคอร์สผมไม่พอเห็นปะ คอร์สผมแบบมันน้อยเกินจริงๆมันต้องมีคอร์สเล่นนะครับผม เนี่ยคอร์สมันขาดไปหนึ่ง นะครับ คือถ้าคนทำคอร์สมาดีๆคำนวณคอร์สดีๆอ่ะรอบเนี้ยจะต้อง burst damage ได้แล้วนะแต่ผมยังยังไม่มันทำไม่ถึงอะนะครับผมผมเออผมยัง คือชุดเนี้ยสโนไวท์เนี่ยผมยังไม่ได้ลดคอร์สเลยนะครับผมผมไม่ได้เปิด potential ไปถึงลดคอร์สเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าผมส่วนใหญ่ก็เล่นเป็น ทีมเวทเนาะก็ไม่ได้แบบว่า มานั่งทำตัวกายภาพเยอะนะครับผมอ่ะ ลองดูก่อน เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับบอสตัวนี้มันมี
受けてごらん。
condition เยอะครับผมก็ลองดูดีๆถ้าบอกว่า chain มันน้อยเกิน chain มันไม่ถึงเงี้ยเราโดนแบบเต็มๆแน่นอนอ่ะ
いやはっ。
อย่างที่บอกนะครับ เนี่ย อันนี้ emergency แล้ว พอมัน emergency เนี่ยเราก็จะตีแรงขึ้นนะครับผม อ่าเราเราอาจจะตีบอสอ่ะได้ได้แรงขึ้นตาม condition นะครับผมอ่า แล้วก็อันนี้ตีธรรมดาให้น้องยูริ ตีอันนี้แล้วก็อันนี้อันนี้ ถูกปะถูกแล้ว เดี๋ยวนะผมขยับไดอาน่าทำไม อืม อ่าประมาณนี้แล้วก็บึ้ม โอเค แล้วก็รอบนี้นะครับผม เราก็จะย้ายไดอาน่ามา โอเค โฟกัสไปก่อนเลย โฟกัสเสร็จปุ๊บ เป็นธรรมดานะครับผม สามารถได้ตีได้นะครับผม แล้วก็นี้เจาะ นะครับ อ่า ต้องคำนวณคอร์สดีๆนะผมในการมาตีบอสเนี่ย ก็อย่างที่ผมบอกนะว่าคอร์สผมมันไม่พอนะ จริงๆแล้วมันอาจจะจบได้ไวกว่านี้และง่ายกว่านี้ แต่คอร์สผมน้อยเกิน
か、勘違いしないでよ。
โอเค
信用したことなんてないんだから。
เวลห้าผ่านไปนะครับผม ต่อไปก็ต้อง เวลหกก็ต้องมีทีมสอง อืม ทีมสองเนี่ยแหละปัญหาผมละ เพราะว่าผมไม่ได้ มีตัวพอที่จะแบบทำ damage ได้แบบแรงขนาดนั้นนะ เออ ผมว่าน่าจะผมน่าจะมีปัญหาที่ทีมสอง
また悪にそ。
แต่ว่ารู้สึกว่าต้องเอาลาเทลป่ะ ลาเทลไปใส่ไป buff แต่ว่า buff ผมมันยังน้อยอยู่เดี๋ยวขอดูก่อน
これ以上
ลาเทลเพราะว่าชุดผมชุดหน้ากากผมไม่ได้บวกเลยนะครับผม
迷わない。ミーシャ。どいまたたみんなで頑張りましょう。
แปดสิบห้า
たまには武力行使も必要だね。
เจ็ดสิบ โอเค ก็ยังมากกว่าอยู่ดีนะครับผม ถ้าจะเอาไป buff นะ ก็ยังมากกว่าน้องเอริเนสอยู่ดีนะครับ แล้วเราก็ใส่น้อง เอ่อ หาไม่เจออยู่ไหนนะ เอเกีย
レピだってわかるもん。
ไปนะครับผม แล้วก็นี่ลาฟีน่า ลาฟีน่าเอาไปทำ เอ่อ ทั้งลด def แต่ว่าจริงๆ def มันไม่ มัน มันไม่มี มันไม่ resist อะไรอยู่แล้วนะครับผมก็ไปทำให้ incoming damage แรงขึ้นนะครับผม แล้วก็มีตัวเซเลียที่เพิ่ม chain เนาะ แล้วก็จัดใหม่ ปกติเขาเล่นทีมอย่างนี้กันนะ ถ้าผมจำไม่ผิด
変わったみたい
แต่จัดใหม่ผม
で仲間たちと。
โล่งเลยอะ auto equip ก่อนแล้วกัน อย่างที่เห็นนะ ผม auto equip เลยนะ มันจะไม่แรงเหมือนคนอื่นเขาแน่นอนนะครับผม แต่ว่าลองเอาไปถูๆไถๆดูก่อนนะ ไปฮะ เงินแรกครับ เหมือนเดิม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะไปได้ถึงเวลเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า
いや。
ผมไม่ได้ทำสายการไว้มากนะครับผมอย่างที่บอกแล้วก็ รอบนี้เนี่ย บอสบอสมัน condition มันอะขึ้นอยู่กับ chain ล้วนๆเลยแล้วผมก็ยังไม่ได้นั่งดูขนาดนั้นด้วยว่า เออมันจะต้องแบบ combo อะไรยังไงนะครับผมอ่าผมก็เล่นตามที่แบบ มันเท่าที่ได้เหมือนกันนะ เอาจริงๆแล้วอะ เพราะอย่างที่บอกครับผมไอดีผมมันเน้นไปทางทีมเวทนะ เราก็ไปเท่าที่ได้ เนี่ยจริงๆตรงนี้คอร์สมันไม่พอผมใช้ skill นี้ได้แต่คอร์สมันไม่พอ นะครับผมจริงๆถ้าใช้ skill นี้ไปก่อนได้อะมันจะมันจะความแรงมันจะได้อยู่ไงความแรงมันจะได้พอดีเราหา skill อื่นใช้แทนก็ไม่ได้นะเพราะว่าชุดจะสลับไม่ทันนะครับผมก็ เอาเท่าที่ได้ไปก่อน
受けてごらん。
แล้วแบบน้องอีลิสผมอะไอตัว
いや。
collab อะผมก็ไม่ได้กดบวกไว้เลยนะของก็ไม่ได้ทำเหมือนกันเป็นอาวุธประจำตัวแล้วก็แบบทั่วไปเลยอะ แต่ว่าอันเนี้ยเหมือนกับว่าเอามาผมเอามาทำให้มันเขาเรียกว่าไงอะ ให้ chain มันถึงนะครับผมแล้วก็ไปครบตาม condition ที่แบบ บอสตัวนี้ต้องการนะครับผมเออประมาณนี้ จะเน้นไปในส่วนของเอ่อทางน้องยูริกับเวนทาน่ามากกว่านะครับผมในการทำ damage เนาะ เนี่ยโฟกัสไปก่อน โฟกัสแล้วแบบ incoming damage มันจะแรงขึ้นนะครับผมก็คือ damage ที่บอสได้รับมันจะแรงขึ้น นะครับ chain สิบสามละ chain สิบสามก็ใกล้ร่วงแล้วเครื่องบินนะครับผมมันก็จะขึ้นว่า emergency เฉยแต่มันก็ไม่ได้ใกล้ร่วงหรอก เดี๋ยวนะปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บนะครับผมตามนี้ปึ๊บปั๊บอันนี้ไม่ต้อง buff นะครับผมอันนี้ตีกากบาท แล้วก็อันนี้เป็นนี้แล้วก็อันนี้เป็นแทงครบแล้วโอเคไป
いや。
คือที่ผมเอาเขาเรียกว่าไงนะ เอาน้องเซนิสเนี่ยมายืนตรงนี้เพราะว่าน้องเซนิสอะอึดนะครับผมเห็นอย่างเงี้ยคือน้องคือน้องอึดมากนะครับผมสามารถเอามารับ damage ได้เลย นะครับผมรับ damage ได้แบบสบายๆนะครับผมยิ่งทำน้องให้อึดเข้าไปอีกมันก็ยิ่งอึดเข้าไปอีกนะครับผมอ่า ส่วนใครมีข้อสงสัยอะไรยังไง หรือว่าเล่นไม่ผ่านอะไรยังไงก็เข้ามาขอมาคำแนะนำก็ได้ใน Discord นะครับผมเข้ามาคุยกันได้เนาะมันจะแบบถามตอบกันได้รวดเร็วกว่านึกออกปะ แบบว่าใน YouTube อย่างเงี้ยบางทีคอมเมนต์มันแบบ ผมไม่ได้นั่งเช็คคอมเมนต์ตลอดขนาดนั้นนะครับผมก็บางทีก็มาตอบช้ามาตอบอะไรอย่างงี้นะครับผม ถ้าเข้ามา Discord แชทคุยกันได้เลยนะครับผมแล้วก็มีคนให้ให้ความรู้อ่ะมันมันมีคนให้ความรู้เพิ่มเพิ่มเติมนอกจากผมอยู่แล้วนะครับผม
いや、はっ、
เดี๋ยวใครรู้อะไรก็มาเข้ามาแบ่งปันกันได้
あ、そうだ、エンディングポーズ。
นะครับผม อ่าด่านหกก็ผ่านได้โดยไม่ต้องใช้ทีมสองเนาะไปต่อ ด่านเจ็ด ไว้ เดี๋ยวนะ
いや、はっ、
เพีย มาครับมาถึงการ turn ที่สามแล้วเนาะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะว่า ไอ้ turn แรกอะ คอร์สผมอะผมใช้แบบเต็ม max เลยใช่ปะพอมาถึง turn เนี้ย turn ที่สามเนี่ยที่เราต้องทำ damage ทำ chain เนี่ยคอร์สผมอะมันจะไม่พอ นะครับผมผมก็อะ ถ้างั้นเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงก็คือเราต้องทำให้บอสมาติด condition นะครับผมอ่ะติดติด condition ว่าเอ้ย มันเกิน stack ที่นี่ไปแล้วนะนะครับผมอ่าถ้าสมมติว่าเกิน stack ก็คืออ่ะเนี่ยมี attack ห้าครั้งนะครับผมจากน้องเอลิสเนาะแล้วก็มีจากน้องเซนิสเนี่ยหกนะครับผมอันนี้ก็เกินแล้วนะครับผมก็คือมันก็จะเกือบเกือบเต็ม condition เต็มนั่นแหละ นะครับอ่าจริงๆแล้วอ่ะออก skill คนสุดท้ายคนเป็นน้องเวนทาน่านะครับผมเพราะน้องเวนทาน่า burst damage ได้แรงนะครับในเป้าหมายเดี่ยวนะเป้าหมายเดี่ยวน้องแรงมากๆนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมสำหรับ turn นี้เนาะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมไปไกลได้มากมากน้อยแค่ไหนนะเพราะว่า
受けてごらん。
คอร์สมันไม่พอจริงๆพอคอร์สไม่พอแล้ว damage มันหายแล้วพอ damage มันหายเนี่ยก็คือจบละนะครับผม
いや、はっ。
คือถ้าคอร์สมันพอ damage มันมันมาตามแน่นอนไงทุกคนนึกออกปะ ก็จะยืนรับ damage แบบฟาดฟาดไปก่อนแล้วมันก็จะได้เป็น buff มาให้นะครับผมอ่า พอได้ buff มาปุ๊บตานี้เราก็สามารถจัดเต็มได้แล้วเพราะว่าตาที่แล้วเราเราใช้พวกแบบ อ่าเขาเรียกว่าไงทำ condition ไปแล้วเนาะตอนนี้เราก็ใส่เต็มได้นะครับผม โฟกัสขึ้นมาข้างบน แล้วก็โอเค ธรรมดาไปก่อน ปัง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  สองแล้วก็เพี้ยเข้าไป Emergency แล้ว Emergency ก็คือเขาจะโดนการตีธาตุอะแรงขึ้นนะครับผม อย่างที่ผมบอกเนาะ พอเป็น Emergency Phase ปุ๊บเนี่ย เราก็พยายามตอนเนี้ยเราต้อง burst เข้าไปให้หนักที่สุดนะครับผม แล้วก็ chain ให้มากที่สุดนะครับผม ก็คือใส่เต็มอะทุก skill มี skill ไหนก็ใส่ใส่เต็มนะครับผม แล้วก็จัดการยืนใหม่ด้วยก็ก็ดี ตอนนี้ผมจำไม่ผิดใช่ไหมต้องจัดการยืนใหม่ อันนี้มาโฟกัสฝั่งนี้นะครับผม แล้วก็ หวดเข้าไป เพราะว่ามาติด condition อันแรกคือ emergency ใช่ปะแล้วก็ condition อันที่สองอ่ะ ตรงเนี้ยอย่างที่เราอย่างที่ผมบอกไปนะว่ามันจะโดนตีธาตุแรงขึ้น โดนแบบตีแรงขึ้นด้วยอ่ะ อ่า มันมีสอง condition นะครับผม อ่าเนี่ยมันเกินหกไปแล้ว
いや。
ยังเหลืออีกเพียบบอกเลยเลือดบอสยังเหลืออีก อ่าครับ turn ที่เก้าเนาะเราก็จัดมาแบบนี้นะครับผมอ่า turn ที่เก้าปุ๊บปั๊บอ่ะผมว่าถ้ายืนข้างหน้าเนี่ยมันจะ damage เท่าไหร่มัน เค โอ เลยมันตายแน่นอนนะผมหาตัวอื่นไปยืนแทนดีกว่า อ่าอย่างนี้ดีกว่านะครับผม เพราะว่า คือเข้าใจว่ามันต้องรับ damage อะใช่ป่ะมันมันมันต้องไปยืนตรงนั้นแหละคือถ้าสมมติว่าแบบว่าไปยืนแล้วมันแบบว่าทนได้เนี่ยก็คือเราจะตีธาตุแรงขึ้นอีก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือจริงๆแล้วเอาน้องยูริไปยืนไหวไหมน้องยูริ เอ้าโฟกัสที่ตัวหลัง เดี๋ยวนะ อ๋อมันโดนเก้าช่องอ่ะผมอย่างนี้ล่ะ อ่ะเดี๋ยวมันมันก็ เค โอ เลยอ๋อเพราะว่าจริงๆแล้วผม concentrate ไว้แต่จริงๆแล้วเนี่ย น้องเวนทาน่านะครับผมต้องเป็นคนที่ออกไปยืนรับเนาะนะครับผมลองใส่ energy guard ให้แล้วกันอันนี้ลองเล่นแบบว่า ผมลองมั่วดูนะ เพราะว่าถ้าไดอาน่าไม่ใส่ energy guard อ่ะ มันน่าจะตาย นะครับผมก็คือ
いや。
เอ่อเขาเรียกว่าไงนะน้องเมทาน่าผมน่าจะตายแน่นอน อ่าอย่างนี้ก็จะไม่ตายแล้วนะครับผมพอไม่ตายแล้วเนี่ย ไอ turn สุดท้ายนะครับผมมันไม่ turn สิบเอ็ด turn turn สิบเอ็ดนี่คือ turn สุดท้ายในการที่เราจะใส่ทุกอย่างไปแล้วนะเราก็ต้องใส่ให้เต็มที่สุดเท่าที่จะเต็มได้นะครับผม อ่า buff ก่อนเลยมาโฟกัสนะครับผม อ่าอันนี้ก็ดีได้แค่อันนี้ก็อันนี้นะครับผมแล้วก็อันนี้ไปนะครับผมก็คือตอนนี้น้องเมทาน่าจะตีแรงขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก buff ของบอสนะครับผมอ่า กดไปเลย
受けてごらん。
ก็ไม่รู้มันจะแรงแค่ไหนนะ ผมว่าถ้าแค่ทีมเจ็ดเนี่ยน่าจะต้องมีทีมสองกันละถ้าแบบด่านเจ็ดน่าจะต้องมีทีมสองมาเล่น อ๋อยังไม่ตายไม่ตายก็แย่แล้ว นะครับผมโดนบินผ่านเรียบร้อย นะครับผมโอเค ทีมสองผมไม่ได้ทำมาเลยนะเนี่ยน้องจัดอะแบบเอี่ยมๆมาเลยผมว่าผมน่าจะได้แค่แค่นี้นะครับผมก็คือ มาน่าจะมาได้แค่เคลียร์เคลียร์เลเวลเจ็ดอะเพราะว่า จริงๆแล้วอะจัดใหม่อะเขาใช้กันแล้วมันมันต้องมันต้องเหมือนกับว่าทำทำ potential ทำของมาสักนิดนึงแต่อย่างที่เห็นนะว่าผมไม่ได้ทำของมาเลยนะผมแค่กด auto equip มาเลยเมื่อกี้ เออผมก็ลืมไปเลยลืมนึกถึงทีมสองไปเลยว่าเออมันต้องมีทีมมันมันมันจะต้องทำตัวเพิ่มนะผมก็ไปนั่งทำแต่ทีมหนึ่งนะผม <laughs> ในส่วนของกายเนาะเราก็อันนี้ก็แค่ buff นะครับผม อ่าอันนี้เนี่ยคอร์สไม่พอเห็นปะคอร์สผมไม่พอเลยอะเพราะว่าแบบตัวอื่นๆผมมันใช้คอร์สเยอะไงเนี่ยอย่างลาฟีน่าอย่างเงี้ย คอร์สผมมันไม่พอในการใช้งานจริงๆผมก็ไปสุดเท่าที่ผมจะสุดได้
いや。や
จริงๆแล้วตัวเขาเรียกว่าไงนะ
いけはっ
ตัวแบบว่าตี
はっ。
focus damage หรือว่าตัวตีเลงเป้าอ่ะ เอา เอาน้องเซนิตอ่ะมาใส่ไว้ทีมสองได้นะครับผมส่วนทีมหนึ่งใช้เป็น น้องนักธนูสามดาวแทนอันนั้นก็ใช้งานได้เหมือนกันนะสำหรับการมาตีบอสตัวนี้นะครับผม แล้วก็เพิ่ม chain ตัวอื่นก็นิ่งไว้ไม่ตายไปครับ
やはっ。敵を確認。はっ。
เซเลียมันจะทำให้ chain มันเกินนะครับผมซึ่งเวลา chain มันเกินเนี่ย คือเวลา chain มันเกินเนี่ยมันก็จะทำให้เราเข้า condition ถูกไหมครับพอเข้า condition ปุ๊บอะเราก็จะไม่โดน skill บอสอะภายในแบบว่าหนึ่งครั้งแล้วก็ตายนึกออกปะอ่ะมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ลองดูฮะ
せや。
อ่านี่ chain chain เกินละ
ロックオン。はっ。
อืมก็แรงอยู่นะ Emergency นะฮะ พอ Emergency แล้วก็ ผมว่าเราต้องเอา ลาเทลอะ buff นะตอนเนี้ย เพราะถ้าเพราะถ้าลาเทลไม่ buff เนี่ยจะไม่มี damage แล้วนะ อ่า พอดีนะครับผมลองดู ใช้คอร์สแบบหมดตูด
はっ。いや。いけ。はっ。
เนี่ยพอน้องจัดจะโดดแรงมากเห็นไหมครับ พอน้องจัดพอน้องจัดมันโดดแรงมากๆเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อโอเค จัดจะเป็นตัวที่รับ damage ใน turn นี้อีกเช่นเคยนะครับผม damage ก็คือที่ทำที่มันเป็นจี่แบบเมื่อกี้นะครับผมพอจี่มาแล้วน้องแล้วจัดอาจจะตีแรงขึ้นนะครับผมเมื่อตอนที่จัดตีแรงขึ้นเนี่ยเราก็จะสบายแล้วนะครับผมอ่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเหลือ ห้า เอ็ม ผมก็ผมคิดว่าผมยังจบเลยไม่ได้นะภายใน turn นี้นะผมก็เก็บ รอไว้ก่อนนะครับผมเก็บ เอส พี ข้างล่างรอไว้ก่อน ให้จัดอะมันตี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับผมให้จัดตีแรงขึ้นก่อนด้วย
はっ。
buff ของบอสนะ
いけ。はっ。
อืม จัดก็จะโดนจี่ อ่าเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ มาฮะเอาตัว buff ขึ้นมาตัว damage ขึ้นมานะครับผม เซเลีย โอเคจริงๆอันนี้ก็ได้นะ พอเพิ่ม attack นะครับผมอันนี้ก็จะ remove buff นะครับผมแต่จริงๆแล้วอ่ะมันจะมีชุดนี้นะครับผมที่ทำให้ defense ลดลงแต่ว่า ถ้าเรา กดกดกดดูข้อมูลของบอสมานะครับผมมันจะ ไม่มีนะครับผมเนี่ย defense มันศูนย์เปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับผมมันเป็นสายตีนะไม่ใช่สายกันเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้ อย่าลืมเช็คข้อมูลบอสกันด้วยนะครับผม อ่ามาทำอันนี้ แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะจัดมันต้องโดดแต่ว่า ถ้าผมเอา skill ออกให้จัดโดดแทน อ่า ให้พระเอกต่อยด้วยไหมไม่เอา buff ดีกว่านะครับผม ไป จริงถ้าคอร์สพอนะครับผมเราจะสามารถใช้ลาฟีน่าได้ด้วยเนาะแต่ผมคอร์สไม่พอนะครับอย่างที่บอก
せや。
คอร์สผมน้อยเกิน นี่แต่อันนี้จะ
敵を確認。
พระเอกก็จะตีโดนจุดอ่อนสำคัญ
はっ。
เหลือ เอ็ม หนึ่ง นะครับไม่พอละ โอเคฮะ ก็ ประมาณนี้นะครับผมผมก็มาได้ที่เวลเจ็ดเนาะโดยที่แบบ อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะว่าแบบมั่วๆมาเลยนะครับผมอะไรขาดอะไรเกินก็อย่างที่เห็นไปนะครับว่าคอร์สมันขาดเกมนี้คอร์สสำคัญคอร์สหมายความว่าอะไรจำนวนการใช้ mana ข้างล่างสำคัญมากนะครับผมถ้าเราไม่ทำชุดแบบว่าทำชุดหมายความว่าถ้าเราบวกชุดไม่เยอะ potential ที่ลดคอร์สควรมีไม่งั้นมันจะใช้คอร์สเยอะพอใช้คอร์สเยอะก็จะเป็นอย่างที่อย่างที่เห็นเนี่ยครับผมต่อให้ตัวผมจะมีของแน่นแค่ไหนอะไรแค่ไหน damage มันก็ไม่มาเพราะว่า skill มันใช้ได้ไม่พร้อมกันไม่ combo กันนะครับผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับบอสรอบนี้ละกันผมก็คงกด Quick Battle ไปก่อนหรือว่าอาจจะไปทำของเพิ่มนะครับผมแต่ว่าคงไม่ไม่ได้เล่นให้ดูถึงเลเวลสิบนะครับผมแต่ว่าวิธีการเล่นก็ประมาณนี้เลยนะครับผมไม่ได้มีอะไร ไปมากกว่านี้เลยนะครับผม combo มันก็คือแค่นี้เลยนะครับผมอันนี้ก็จบไปแล้วนะสำหรับ Fiend Hunter ก็อย่าลืมเข้ามาแลกของในร้านกันด้วยนะครับผมเล่นแล้วก็ที่สิ่งที่สำคัญที่ผมบอกนะครับผมน้ำตาอันดับแรกเลยน้ำตาก่อนเลย แล้วก็สำหรับมือใหม่นอกจากน้ำตาแล้วก็ยังมีอันนี้นะผม Ancient Crystal เนาะเข้ามาแลกกันได้นะครับผมแล้วก็นี่ที่ refine นะครับแล้วก็ตั๋วนะครับผมไอพวกของอันเนี้ยก็ติดไว้ก็ดีนะครับผมเพราะว่ามือใหม่จะยังไม่ค่อยมีของ ยู อาร์ ใส่ใช่ปะเราเอาเนี้ยไปใส่ต้นเกมก่อนได้นะนะครับผมเพราะยังไงไอไอแต้มเนี้ยที่เอามาแลกไอเนี้ยมันเหลืออยู่แล้วนะครับผมสามารถผมว่าแลกไอพวก Account Limit อะได้ทุกอันแหละแต่ไอซื้อเพชรเพิ่มอันเนี้ยเพื่อเอาตั๋วนี้ก็ แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ว่าจะแบบต้องการมากน้อยขนาดไหนเออแต่ว่าของอันเนี้ยมันถูกนะครับผมแล้วเดือนนึงอ่ะจะมีกิจกรรมอย่างเงี้ยมาสองครั้ง นะครับทำให้เราฟาร์มทรัพยากรจากตรงเนี้ยได้ เยอะพอสมควรเลยยิ่งไอ้น้ำตาเนี่ยยังไงก็ได้เพิ่มนะครับผมแล้วก็ ใน shop อีกนะครับผมก็ยังมีน้ำตาให้แลกเนาะ ไอ้ตรงเนี้ยนะครับผมไอ้ได้ทองเนี่ยคือถ้ามีได้หรือทองเหลือเยอะนะครับผมน้ำตาอันดับหนึ่งเลยน้ำตานะครับผมแล้วก็ รองจากน้ำตาคือ selective ตรงเนี้ยนะครับผมไอ้พันหกอ่ะนะครับผมสายฟ้าเลือกนะครับผมแล้วก็สิ่งที่เราที่ได้แบบมือใหม่นะมือใหม่ที่แลกได้ก็คืออันนี้นะผม Ancient Crystal นะเข้ามาแลกกันได้นะครับผมถ้าอยากทำ ยู อาร์ นะครับผมถ้าแบบ ตัวครบแล้วชุดมีแล้วต้องการแค่ของแล้วอะอย่าลืมมากดตรงนี้กันก่อนได้นะครับผมอ่ะอันเนี้ย นะครับผมได้สามสิบอันเนาะตอนหนึ่งเดือนนะครับก็ลองคำนวณกันดูดีๆนะครับลองคำนวณกันดูดีๆว่ายังไงนะครับผมก็ วันนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ